นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาติดกล้องนะคะเนาะ แล้วติดหลังที่เจ็ดแล้วนะคะเนาะ นะคะ นี่นะคะ
อันนั้นเลยอันนั้นเนี่ยจะเอื้อแห่งขี้ขาน ก็คนอันนั้นเลยยาฉัน
โอ้อืมใช่เลยเพราะว่าของค่อยต้องใช้สิบนาทีลงสองเพราะว่า มันส่งไม่ได้สิบนาทีเนี่ยต้องห้านาทีส่งได้
ฟ้าฟ้านี่ฟ้านี่
ของป้าบุ๋มเนี่ยยังไม่มี Wi-Fi ใช่ไหม
มีแล้ว
นี่ก็หัวหน้าช่างนะคะช่างดู
ป้าบุ๋มติด Wi-Fi แล้ว
แต่มันเตะ
ไปเน็ตจะได้ตำรวจอีกนะ
ได้แล้วก็ไม่ให้ เอาตั้มมาเอาไปป่า เอาบอกคืน
เป็นเครื่องลิง
ฮะ
สารวัตร
ปะมีแล้ว เมียปะละ เอาเมียปะปะเมียเก้าละ เอาแล้วก็ละส่งลงไป
เกล
พอมาให้ละส่ง
เอาน้องกลับไปดูโทรทัศน์ที่บ้านแล้วก็ห้ามเล่นอะไรทั้งนั้น ไปฟ้า
ไว้
เมื่อบนโทรทัศน์
มันห้อนห้องน้ำอยู่บนนั้น
ฮอน
รัศมี
โอ้
โอ้ไก่
ตายห้องหน่วยหมดเลย ไม่ได้เข้าหมุนเอายังไงดอน
รัศมีเฮาปั๊บเอา มันไก่
โทรศัพท์หนูอยู่ที่นอน เห็นเข้าไปหาดูใหม่แม่เอาไว้ข้างๆ
หาไปเลย ได้ไปเลย
ได้ตัวนึงตัวนึงก็หาย
ไม่ต้องเข้าไปไหนนะห้ามรื้อบ้านนะ
ปิ้นไปได้เลยปิ้นไปได้ป่ะ
เกล
ได้อืม
ห้ามไปเล่นกล่องอะไรทั้งนั้น
เออเอาปิ้นไปเลย
หมุนไปหมุนมา
เข้าใจบอก
เสีย
นี่ได้จ้ะ
ดูได้แต่ที
ตัวนี้
ปิ้นมาเลย
หันไปคุ้น
ข้างหน้า
เออ
เสื้อสาวรู้แล้วเห็นหันออกไป
โอ้แต่ช็อตมื้อนั้นก็เราอันนั้นอยู่ดิ เราก็ได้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  แต่ช็อตมื้อนั้นเอาไป
ใช่ดีบ่
นะมึงก็ไป
เสื้อมองเลิกประบุ้มเสื้อสาวหรือเสื้อ
เสานี่บ่ยิงเอาทางบ่
อันกองนี้แล้วเราเอา
แล้วยิง
เออคือ
ยิงเอาทาง
เสลงไปข้างบันไดแน่
ห้าเอาติดแล้วห้ามบิดได้
นี่ดิ
ไอ้มันเสียไปเห็นคนขี้หลักขึ้นไปหายคุกได้
จับฮอนแมงเมาจ้ะ
มันเห็นฮอตรัศมี
เออรัศมีมันไกล
สอดเราดินได้มื้อนั้น
สีมันว่าหาสิบเมตร
วันนั้นน่ะพูดพูดของกล้องแล้วก็
เออละ
ไปแล้วก็ไปมอบดอกไม้น่ะแล้วก็ค่อยๆไป
เราเอาไปอันผู้ใดเนี่ยสิเอาผู้ใดเนี่ยสิเอาคือเราเราเอาดิน
ไป
มีเวาดินจากย่างประสดนะหูแนวนั้น
โอ้ยมันตู้เย็นถ้ามันไม่ได้
มันยังสอดบ่
อืม
เอาโหล่ามาแล้ว จื่อ ปลาเอ้ยเท่ากันนี่หามเท่ากันมากดแล้วก็ประบุ่มบอลเล่
ชื่อยังครับอันนี้ ซอสซอสดูซอสเห็นซอส
ศูนย์เก้าเหรอ
ซื้อสองเราพร้อมเลยนะ
ศูนย์ สี่ห้าหกสี่
ของไผบ้านนี่
หกสี่
ไปห้องไอ้สวีสวีเขาตัวนึง
เราแนะนำตัวไม่รู้เหรอ
ปักไฟมันก็ยาว
เรียกมึงดูบอกไว้นะ
ยาวตัวนี้รุ่นนี้นะ
บุ่มได้ไหว้ฟ้าจะได้โลดแล้วบ่
กำลังกำลัง
โอเค
เอ็นเอ็นอันนี้ อีเวนต์มาดำ
ร้อยไป
เดี๋ยวทำงานได้เลย
เดี๋ยว ไปไปห้องสวีตัวนึงเด้อ ยายแพง บอกสวีด้วยให้ตัวนึง
จะเล่งเป็นอันนี้ได้ป่ะ
ได้เบิร์ดเจ้าก็ปรับมาเองเลย
เอาปั๊บไว้ที่หลังเขาตั้งเรียบร้อยจะให้เขาปั๊บ
มาเด้อ
อันนี้มึงขึ้นบันไดเขาเลย ไม่ได้ขึ้นบันไดเห็นเบิด ไป
เรื่องนั้นเด็ก
เขามาต้อยเขายังได้บ่แม่นบ่ ต้องถามผู้เจ้าของรายชื่อคุณแม่นบน แถวนี้เบิดแล้วบ่แม่นบน แถวนี้เบิดแล้วบ่
เออเลยห้องสวีแบบนี้น่ะ
เห็นแล้วบ่ครับ
ศูนย์เก้าห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หม้อได้อีกวะ
สี่ห้าหกสี่
หม้อมัน
มันรับไปจักกิโลนี่นะ
ร้อยโล
ซื้อใส่อีก ซื้อใส่อีกเนาะ สองหม้อเนาะ
เออ
แบดบ่
โอ้ยเพชรพี่ครับพี่เด้อ
อีบอยให้กระโดดไป
ตั้งตั้งตั้งได้
โอ้แบตแบตมันจะอ่อนแล้วอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้
มันตายตัวอี
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ